เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ จัดโครงการกตัญญูผู้สูงวัย ห่วงใยใส่ใจสุขภาพ เนื่องในวันผู้สูงอายุ และสงกรานต์ สิบสาม เมษายน จัดกิจกรรมทำบุญถวายภัตตาหารเพล มอบเกียรติบัตรเชิดชู ผู้สูงอายุสุขภาพแข็งแรงที่มีอายุ เก้าสิบห้า ปีขึ้นไปครับ พร้อมทั้งร่วมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านอาหารไทย ร้อยตำรวจตรีดอกเตอร์วิรัตโตอิ่ม นายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก บอกว่านอกจากนี้ยังมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับผู้สูงอายุด้วยครับ
โดยการตรวจนะครับวัดสายตาโดยการแจกแว่นให้นะครับตรวจเลือดนะครับตรวจโรคตรวจเบาหวานให้ตรวจความดันให้นะครับก็ได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องมาเป็นจำนวนมากนะครับ
ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ร้องเพลงฉ่อย เต้นกำรำเกลียว รุ่นใหญ่ ตัวจริง เสียงจริง ของแท้ครับ
ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเราจะได้กันไหม ได้ไหมแล้วก็ได้ไหม ฉันว่าและฉันจะไม่รอ ฉันว่าและฉันจะไม่รอฉันว่าจะขอนายกฉันก็ได้ คนละพันก็คงจะพอจะได้ไปกิน ต่อสบาย เอชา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 
และไฮไลท์ก็คือกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ มอบสิ่งของและเงินให้ผู้สูงอายุ สองร้อย คน ในนามบริษัทจาวิรัตฟู้ดจำกัด หรือปาระจาวิรัตครับ
เราเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยจะดูแลพ่อแม่พี่น้องที่สูงอายุผู้ที่ติดเตียงผู้ที่เจ็บป่วยนะครับสำหรับผู้ที่ติดเตียงนะครับเราก็มีการออกไปตรวจนะครับไปเยี่ยมนะครับนะแล้วก็มอบของอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นขวัญกำลังใจให้กับท่านนะครับแล้วมีการเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยโทรมาห้านาทีถึงที่เพื่อที่จะนำผู้ป่วยนะครับไปส่งยังโรงพยาบาลเพื่อให้หมอรักษาดูแลด้วยความปลอดภัยโดยรวดเร็วทันใจนะครับ
ไม่ใช่ดูแลเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ เด็กแรกเกิดก็ดูแลครับ แถมยังส่งเสริมการมีบุตรอีกต่างหากด้วยครับ
คนแรกนะครับเราจะมอบเงินให้ทันทีนะครับ คนละ ห้าพัน บาทถ้ายังทำได้นะครับยังมีแรงอยู่นะครับนะวันที่สองเอาไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าแรงยังดีอยู่เอาคนที่สามไปเลยครับ หมื่นห้าพัน ถ้าคนที่สี่ได้อีก สองหมื่น เลยครับนี่นโยบายของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักที่จะเพิ่มประชากรนะครับ
ที่อื่นผู้สูงอายุเป็นเรื่องปกติ แต่คุณไพรินโตอิ่ม รองนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักบอกว่าที่นี่สาวโสดวัย แปดสิบ ปี ไม่เคยแต่งงานเลย ก็มีนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ท่านอาจารย์ที่ท่านเป็นครูนะคะ ท่านสอนเด็กๆนักเรียนให้มี ความรู้สูงๆเป็นข้าราชการใหญ่ๆ เป็นนักการเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ค่ะ เลยท่านก็บอกโอ้โหไม่ต้องละสอนคนอื่นเขาให้สูงขึ้นไปดีกว่า ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ค่ะ
มหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยห่วงใยใส่ใจดูแลผู้สูงอายุให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจครับ ชมรมจิตอาสาผู้สูงอายุล้านนาจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดคอนเสิร์ตและการประกวดนางงามผู้สูงอายุหัวใจสมาร์ทควีนล้านนา Volunteer ซีซั่นหนึ่ง
ผู้สูงอายุของเราต้องมีกิจกรรมนะคะ ไม่ใช่ผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้านเฉยๆนะคะ แต่พวกเรารวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
งานนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านนะเจ้าเข้ามาดูเข้ามาชมความสามารถของผู้สูงอายุของเรานะเจ้า เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่แก่ผู้สูงอายุทุกท่านนะเจ้า
อายุก็ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แล้วค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนผู้สูงอายุทั้งหมดนะคะ เราต้องทำตัวเราให้เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณค่า ที่มีคุณภาพ ไม่ใช่ว่าแก่แล้วแก่เลยนะคะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ เที่ยวเชียงใหม่ไปร่วมให้กำลังใจผู้สูงอายุด้วยกันนะครับ